หนึ่งสองสาม
ผักสดๆนะครับปลอดสารพิษนะครับ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลง เราปลูกเองกินเองนะครับ เพาะเมล็ดพันธุ์ ทุกคนสามารถทำได้นะครับ จากรั้วบ้านพื้นที่ที่ว่างเปล่า เราก็สามารถที่จะเอามาตั้งเป็น ปลูกผักนะครับ สามารถทำกินเองได้ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งนะครับ วันนี้เราจะทำเมนู จับฉ่ายนะครับ ต้มจับฉ่ายกินนะครับ ต้มเย็นนี้แล้วก็ไปกินทานพรุ่งนี้เช้านะครับ แล้ว
ข้างบนนั้นน่ะ เอาไหมอะ
อันนี้ตัดครั้งนี้ก็มันสามารถที่จะแตกขึ้นมาใหม่ได้นะครับ คราวที่แล้วตัดไปรอบหนึ่งนี้ก็แตกเต็ม กระถางนะครับ เราลดน้ำ เช้าเย็นให้ชุ่มนะครับ แล้วก็ให้มีแดดลำไรนิดนึง เพื่อไม่ให้มันร้อนเกิน นะครับ นะครับ มันก็จะ แตกมา อีกรอบหนึ่งนะครับ กินดิบก็ได้นะครับ ทุกท่านในถ้าชอบกินดิบก็สามารถกินดิบได้เลยผักนี้ นะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ กรอบ โอเค